สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพและก็ ผู้ติดตามเพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ ได้เว้าเกี่ยวกับปุ๋ยหมักไปหลายๆคลิปหลายๆเรื่องแล้วครับพี่น้องว่าปุ๋ยหมักที่จะย่อยดีที่จะ สมบูรณ์แบบที่จะพร้อมที่จะเป็นปุ๋ยนั่นนะครับ จะต้องมี จุลินทรีย์เป็นตัวช่วยเนาะนะครับ จุลินทรีย์หลายๆตัวโดยเฉพาะปุ๋ยหมักที่เฮาหมักแบบกองนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นเส้นใยนะกลุ่มเชื้อรานะครับพี่น้องแอคติโนไมซีต แล้วก็จุลินทรีย์กลุ่มที่ต้องการอากาศนะครับ จะมีบทบาทหลายในการย่อยสลายปุ๋ยหมักนะครับ ย่อยเศษซากวัสดุ อินทรีย์นะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยหมัก นะครับ เมื่อมันกลายเป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับ พี่น้องก็ยังจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่เด้นะครับ ที่จะมาย่อยปุ๋ยหมักนั่นให้มีขนาดเล็กลงไปอีก จนพืชสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับ บางอย่างก็มองเห็นด้วยตาเปล่านะไตงมๆให้เห็นเลยนะครับ อย่างเช่น พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ พี่น้องเป็นปุ๋ยหมักมูลวัวนะครับ ขี้งัวกับฟางเข่านะครับ พี่น้องจักฟางเข่าจักขี้งัวครึ่งยืงครึ่งยางอยู่แต่ก่อนนะครับ หลังจากถือกลุ่มจุลินทรีย์เส้นใยนะครับ ย่อยสลาย จนกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ยังจะมี สิ่งมีชีวิตเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่งมาย่อยนะครับเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักนั้นมีลักษณะร่วนซุย นะครับ เนื้อละเอียดเนียนนะครับ พี่น้อง นะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนั้นที่ขวัญใจชาวทุ่งจะเว้าถึง แล้วก็มีความสำคัญหลายๆ นั่นก็คือ ใช่ละ หาก่อนพี่น้อง นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาอย่างงูดินนะเพราะงูดินนะ <laughs> ไส้เดือนนะครับพี่น้อง ไส้เดือนนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่มีบทบาทต่อการย่อยสลายปุ๋ยหมักของเฮา ในขั้นตอนท้ายๆนะครับพี่น้อง คือช่วงที่จุลินทรีย์ทำงานออกอายทวนๆฮ้อนวืดๆอยู่นี่ เขาบ่อยู่ดอกนะครับ เขาจะไม่อยู่นะครับพี่น้อง หรือวัสดุหมักมีความเข้มข้นสูง อาจจะมีความเข้มข้นของแร่ธาตุของเกลือแร่ของหยังก็แล้วแต่นะครับ ไส้เดือนนี่จะบ่อยู่เนื่องจากผิวหนังเขาอ่อนนะครับพี่น้องอ่อนนะครับ อาจจะถือพวกกรดพวกหยังหรือช่วงที่จุลินทรีย์กำลังทำงานยิ่งยังยิ่งยังอยู่นี่เกิดกรดเกิดแก๊สนี่ ไปขุดหาบ่เห็นดอกตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้จะมาตอนใดมาหลังจากที่ปุ๋ยหมักเราเย็นลงแล้วนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็จะมาทันทีบัดนี้ มาหยังล่ะนะครับ มากินนะครับ มากินปุ๋ยหมักของเฮานะครับ เมื่อมันกินปุ๋ยหมักเข้าไปนะครับ มันก็จะไปย่อยสลายอยู่ในลำไส้ของเขา แล้วก็ขับถ่ายมูลออกมา ขี้ออกมาละบ้านเฮาเอิ้นนะครับ ซึ่งเฮารู้จักกันดีแนะนำ มูลไส้เดือนนะครับพี่น้องคงเคยได้ยินบัดนี้นะครับ ก็เป็นที่ฮู้กันดีว่าปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพ มีความละเอียดสูง มีความร่วนซุยสูง ละลายน้ำได้ดีนะครับ เมื่อเจอน้ำนะครับ ก็จะแตกตัวมาเป็นธาตุอาหารในพืชที่กินเลยว่าง่ายคือเป็นธาตุอาหารที่พืชพร้อมใช้นะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ คือไส้เดือนกลุ่มนี้จะมีบทบาทหลังจากปุ๋ยหมักย่อยแล้วนั่นเองนะครับพี่น้อง ของอันชาวทุ่งนี่นะครับ ที่หมักใส่หลุมไว้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปเบิ่งหลุมปุ๋ยหมักที่ชาวทุ่งเฮ็ดไว้นะครับ กวดเฟืองข้าวกวดขี้งัวลงไปในหลุมนั่น แล้วก็หมักถิ่มไว้นะครับ หนึ่งฝนเต็มๆ นะครับพี่น้องนะครับ เมื่อหน้าฝนผ่านไปเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าย่อยสลายดีแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ ย่อยสลายดี ย่อยสลายงาม เมื่อนำมาใช้นะครับ พืชก็เอาไปใช้ได้เร็วนะ พี่น้องเห็นบ่ ผักนางอ่างหญ้านะครับ พี่น้อง พวกต้นไม้ต่างๆ ได้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ พี่น้อง นอกจากเขาจะได้ปุ๋ยหมักมูลสัตว์แล้ว เขายังได้ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนร่วมด้วยนะครับ ซึ่งจะมีคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องนะครับ ฉะนั้นผู้ใดเห็นอย่าไปทำลายเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไส้เดือนนะครับ สัตว์ที่ซอยอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำนะครับ ช่วยพรวนดินแม่นบ่พี่น้องนะครับ ในมูลไส้เดือนยังมีฮอร์โมนต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับพืช มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ พี่น้อง อยู่ในลำไส้ของเขานี่นะครับ เอิร์ธเวิร์ม <laughs> ภาษาฝรั่งจะเขาเอิ้นอยู่ดอก เดาไปซื่อนะครับพี่น้องนะครับ นี่ชาวทุ่งตักปุ๋ยหมักมาก็ต้องพยายามเลือกตัวไส้เดือนออกไว้ ออกไว้ในกองปุ๋ยคือเก่า บ่ต้องเอามา บ่เอามานำนะครับเนี่ยนะ นั่นก็ยังหลงหูหลงตาติดมานำอยู่นะครับ ลักษณะมูลไส้เดือนจะร่วนซุยเด้พี่น้องนะครับ นะครับนี่นะครับ เมื่อมันย่อยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นมูลไส้เดือนออกมาเป็นร่วนๆ จังซี่ละ พี่น้องก็คงจะเห็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนเนาะ ที่เขาเลี้ยงไส้เดือนก็คือ ปุ๋ยคอกหรือขี้งัว เอามาแช่น้ำจนมันจืดนะครับพี่น้อง เอามาแช่น้ำจนจืดเลยนะครับ จนกรดแก๊สอิหยังต่างๆ หายไปหมดจนน้ำใสติ่งหลิงนะครับ จั่งเอาขี้งัวตัวที่แช่น้ำนะมาเลี้ยงไส้เดือนอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ซึ่งถ้าจะเว้าตามหลักการก็คือ แช่เอาธาตุอาหารเอาหยังหนีจนเบิดล่ะ แล้วมูลไส้เดือนยังหยังนะครับ นั่นก็คือในลำไส้ของไส้เดือนนะครับ มันจะมีการย่อยนะครับ ธาตุอาหารบ่ได้แม่นว่าจะไปนำน้ำเบิดเด้อพี่น้องนะครับ มันยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ในไอ้มูลไส้เดือน ไอ้มูลนั่นงัวอยู่นะครับ แต่มูลสัตว์ที่ไส้เดือนมักนะครับพี่น้อง มันบ่ได้มักทุกมูลทุกขี้เด้อบัดนี้นะครับ ไปสังเกตว่าในกองปุ๋ยหมักมูลไก่นี่จะบ่ค่อยมีมูลไส้เดือนนะครับ จะบ่ค่อยมีไส้เดือนนะครับพี่น้อง ที่จะมีไส้เดือนดีๆ นี่ ไส้เดือนหลายๆ นี่ก็คือกองขี้งัวขี้ควายนะครับ สัตว์กินหญ้าเนาะ สัตว์เคี้ยวเอื้องต่างๆ นี่ครับ จะเป็นอาหารของไส้เดือนเป็นอย่างดี สำหรับขี้ไก่ขี้เป็ดบ่ค่อยเห็นนะครับ บ่เห็นนะครับพี่น้องนะครับ นั่นก็แสดงว่าบ่ถืกธาตุเขาเนาะ สำหรับขี้ไก่ขี้เป็ดนะครับ นี่พี่น้องพร้อมใส่ได้เลยบัดนี้นะครับ นอกจากจะได้ปุ๋ยหมักธรรมดาแล้ว เขายังได้ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนร่วมด้วยนะครับพี่น้อง ซึ่งจะมีธาตุอาหาร มีอินทรีย์วัตถุ หลักๆก็ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน ทำให้ดินร่วนซุยนะครับพี่น้อง นำพาแร่ธาตุและน้ำลงสู่ชั้นอนุภาคดินได้ดีนะครับ เนื่องจากว่ามันร่วนละเอียดนะครับพี่น้อง นะครับ ในการหมักปุ๋ยนะครับพี่น้อง ถ้าอยากจะให้ปุ๋ยหมักนะครับ อยากให้ไส้เดือนมาอยู่กองปุ๋ยหมักเฮาหลายๆนะครับ ในกระบวนการหมักนั้นพี่น้องอย่าไปเติมสิ่งที่จะเป็น จั่งใดล่ะ เป็นพิษเป็นภัยต่อไส้เดือน เช่น บางท่านก็หมักปูนขาว หมักปูนโดโลไมต์ร่วมนำเนี่ย บ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อผิวหนังไส้เดือน ไส้เดือนพวกนี้เป็นสัตว์ที่ผิวหนังบอบบางนะครับพี่น้อง ถืกน้ำผงซักผ้า ถืกน้ำพริก น้ำเกลือ น้ำหยังนี่ เขาก็ตายแล้วนะครับ เขาก็ตายแล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะมักจะอยู่ได้ก็คือความจืดๆของวัสดุหมักนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามันเป็นปุ๋ยจังซี่แล้วนะครับ พี่น้องอยากจะผสมปูนโดโลไมต์ ปูนขาว ปูนหยังร่วมนำ ก็จั่งมาผสมแล้วจั่งนำไปใส่เนาะนะครับ แต่ช่วงที่อยู่ในกระบวนการหมักนี่อย่าไปใส่นะครับ อย่าว่าแต่ไส้เดือนนะครับ จุลินทรีย์ก็ทำงานยากนะครับ ถ้าเฮาใส่ปูนขาวเข้าไป เพราะว่าปูนขาวจะไปทำให้สภาวะความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ให้ความเป็นกรดจืดไปนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์จะบ่ค่อยมัก เพราะว่าจุลินทรีย์นะครับ จะชอบความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ เขาจะทำงานดีๆ แต่มันบ่มีกรด เขาก็ยังสร้างกรดเขาขึ้นมาเองนะครับ กรดอินทรีย์ กรดหยังนี่นะครับพี่น้อง อ่ะ นี่เป็นปุ๋ยหมักที่ผ่านการย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว ผิวสวยร่วนซุยงามเลยพี่น้องนะครับ เนื่องจากได้ไส้เดือนเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเห็นไส้เดือนในกองปุ๋ยหมัก หรือเห็นอยู่ไสก็แล้วแต่ละ คันพี่น้องมีกองปุ๋ยหมักอยู่แล้ว เก็บมาใส่เลยนะครับ เก็บไส้เดือนมาใส่เลยนะครับ เขาจะได้ซอยย่อยซอยพรวน เฮ็ดให้ปุ๋ยหมักเฮาย่อยละเอียดลงไปอีก จนกลายเป็นฮิวมัสนะครับ เป็นฮิวมัส ฮิวมิก ฮิวเมต ฮิวเมิดเนี่ยก็ว่าไปนะครับ เมื่อนำไปใส่พืชก็เอาไปใส่ได้ทันทีนะครับ ย่อยสลายได้เร็วนะครับ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับพี่น้อง อ้าว ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนอกจากจุลินทรีย์นั่นก็คือไส้เดือนและก็สัตว์เล็กๆในดินนะพี่น้องนะ ไส้เดือนแน่ กิ้งกือแน่นะครับ กิ้งกือก็มี ด้วงโก่ก็มี พี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ บางเทื่อในกองขี้ควายที่มันกองปุ๋ยหมักที่มันเป็นแล้วเฮาขุดเข้าไปนี่ พี่น้องจะเห็นบ้งตัวใหญ่ๆนะ คดๆลงงๆนะ ด้วงบ้งโก่ บ้งโก่ครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวซอยย่อยสลายคือกัน มันจะกินปุ๋ยหมัก กินมูลนี่แหละเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกมานะครับ เฮ็ดให้เพิ่มคุณค่าทางแร่ธาตุอาหารพืชเพิ่มขึ้นอีกนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นเวลาเห็นสัตว์เหล่านี้อยู่ในกองปุ๋ยนะครับ ก็บ่ต้องไปทำลายนะครับ ควรจะส่งเสริมให้เขาได้อยู่สบาย ได้อยู่ดีๆ ได้แพร่พันธุ์หลายๆนะครับ เขาจะได้ซอยเฮาเฮ็ดปุ๋ยนะครับ เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งสำหรับไส้เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย พี่น้องนี่นะครับ อยู่ในกองปุ๋ยหมักชาวทุ่งเต็มเลยนะครับ ไส้เดือน เดือนขี้เดือนบ้านเฮานี่แหละครับ ตัวใหญ่ๆ เนี่ย เอาไปกอเบ็ดซิดปลาก็ได้เนี่ย แต่ว่าเฮาบ่กอเนาะ เฮาจะปล่อยให้เขาทำงานในกองปุ๋ยนะครับ ย่อยไปเรื่อยๆ นะครับ จะได้ปุ๋ยหมักที่ละเอียดนะครับ มีคุณภาพนะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ นำสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับ สัตว์ที่ช่วยทำให้ปุ๋ยหมักของเรามีคุณภาพยิ่งขึ้น คุณภาพในที่นี้บ่ว่าจะเป็นพวกความละเอียด ความเนียน การย่อยสลาย แม้กระทั่งการเพิ่มฮอร์โมนแร่ธาตุต่างๆ เนาะ นั่นก็คือสัตว์ที่มีขนาดเล็กในดิน เช่น ไส้เดือนนะครับ นอกจากไส้เดือนมีสัตว์หยังอีกบ่ ซั่นแม่ใหญ่ถาม ปวกก็มีคือกันพี่น้อง แต่ว่าปวกมันไปเร็วโพด ใส่บ่ทันเบิด เหลือแต่ขี้ฝุ่นอ้อเนาะ <laughs> นะครับ ปวกก็สามารถเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักของเฮาย่อยสลายดีขึ้นนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะการหมักปุ๋ยจากใบไม้เนี่ยครับ ถ้ามีปวกเข้านำเนี่ย จักเป็นบ่เป็นเบิดก่อนเลยปุ๋ย <laughs> ใบไม้เบิดก่อนเลยนะครับ แต่ปวกก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะให้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับเฮา ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนั้นจะมีความสามารถในการย่อยสลายอินทรีย์สาร ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่มีความเหนียวนะครับ ที่จุลินทรีย์ตัวอื่นยอมว่าเถาะ แต่ว่าปวกบ่ยอม <laughs> แม้แต่ขอนบางใหญ่มันยังเมี้ยนเอากองเอาเหยาะเนาะนะครับ อยู่ในลำไส้ของปวกจะมีโปรโตซัวนะครับ พี่น้องเข้าใจ โปรโตซัว แล้วก็แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ตามที่เคยบอกพี่บอกน้องไปเนาะนะครับ <coughs> คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนบัดนี้นะครับ ปุ๋ยหมักตัวนี้ก็สิผึ่งไว้จักคราวนะครับ แล้วก็สิหาแนวมาเสริม ถ้าเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องอยากเพิ่มคุณภาพได้บ่ได้คือกันครับ พี่น้องจะมีรำอ่อน มีน้ำจุลินทรีย์ มีน้ำปุ๋ยหยังมาพรมกันเข้าไปอีก ก็ยิ่งจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มแร่ธาตุ สารอาหารให้กับพืชได้หลายขึ้นนะครับ ว่าง่ายคือถ้ามันเป็นปุ๋ยแล้วเราสามารถเอามาปรุงเอาได้นะครับ คือจั่งเฮาปรุงต้มปรุงแกงแล้วอยากให้แซ่บอยากให้นัว เติมหยังเข้าไปแหน่ รสดี น้ำปลา ชูรส กัญชา <laughs> สมุนไพรอารมณ์ดีก็แล้วแต่พี่น้องจะปรุงเนาะ นี่ก็คือกัน อยากให้เป็นจั่งใดก็ปรุงเข้าไป มีฮำ มีหินฟอสเฟต มีปุ๋ยยูเรีย มีปุ๋ย 15 16 หยังก็ได้เบิดนะครับพี่น้องนะครับ ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพืช มีธาตุอาหารพืชก็สามารถปรุงได้เนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ มื้อนี้ยายแก้วว่าสิตัดผักคะน้าเอาซะ อ้าว ผู้ใดสนใจผักคะน้ากรอบๆ สวยๆ ก็ที่ร้านไอรินมินิมาร์ทนะครับ หรือเข้าไปเบิ่งที่หน้าเพจเนาะพี่น้องเนาะ สาระน่ารู้ครูเกษตรไทยนะครับ เดี๋ยวจะนำไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ